เบื่อไหมคะ ที่ฝนตกทีไร น้ำมูกก็ไหล จามต้องกินยาแก้แพ้ เหนื่อยไหมคะ ที่เป็นแบบนี้มาตั้งหลายปีรักษายังไงก็ไม่หาย กินวิตามินอาหารเสริมอะไรก็ไม่ดีขึ้น ถ้าคุณนะคะเป็นหนึ่งคนที่มีอาการเหล่านี้อยู่นะคะ ต้องฟังคลิปนี้ให้จบเลยค่ะ เพราะฝ้ายนะคะ มีตัวช่วยที่จะสามารถช่วยให้คุณดีขึ้นจากอาการที่เป็นอยู่ได้เลยค่ะ สิ่งนั้นก็คือ นี่ค่ะ Your เบต้ากูลแคน นะคะ Your เบต้ากูลแคน เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ โดยเฉพาะคนที่เป็นภูมิแพ้น้ำมูกไหลไอจาม เวลาเจอฝนหรือตอนเช้าๆนี่มักจะมีน้ำมูกไหล ฝ้ายบอกเลยนะคะว่า ตัวเนี้ยคนใกล้ตัวของฝ้ายนะคะ ทานแล้วอาการภูมิแพ้ของเขาดีขึ้น ซึ่งดีขึ้นเร็วด้วยนะ ภายในเจ็ดวันเลยค่ะ มันน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ สามารถทานได้ง่ายๆ ถ้าคนทั่วไปก็ทานแค่วันละสองเม็ดก่อนนอน แต่ในเฉพาะคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ ทานวันหนึ่งเนี่ยก็สองครั้งเนาะ คือตื่นนอนทันที แล้วก็ก่อนนอนอีกครั้งหนึ่งค่ะ มีนวัตกรรมใหม่ที่ทำให้เบต้ากูแคนเนี่ยเป็นโมเลกุลที่เล็กและดูดซึมได้ง่าย รวมทั้งตัวแคปซูลของเขาเนี่ยทำจากพืชค่ะ คนกินมังสวิรัติหรือว่าทานเจนะคะ ก็สามารถทานได้ค่ะ ในส่วนของ ตัวเบต้ากูแคนนี้นะคะ เขาสกัดมาจากเขาเรียกยีสต์ผนังเซลล์ของยีสต์ขนมปังค่ะ ต้องบอกว่าบริษัทนี้จริงใจต่อผู้บริโภคมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเบต้ากูแคนที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยเป็นเบต้ากูแคน หนึ่งสามหนึ่งหก ดี ค่ะ มีความบริสุทธิ์สูงสุดถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ มาตรฐานเนี่ยต้องบอกว่าระดับสากลเลยนะคะ มั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยได้เลยค่ะ สามารถที่จะทักนี่เลยค่ะ ไลน์ แอด แอด เภสัชฝ้าย หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่ inbox ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแล้วก็หายจากการเป็นภูมิแพ้ค่ะ